ประกาศนะครับขอแจ้งแก้ไขนิดนึงนะครับนักกีฬาภูมิเซ่สนามเจนะครับภูมิเซ่สนามเจ เราจะแข่งขันจนถึงคู่ 99 คู่สุดท้ายเลยนะครับขอให้นักกีฬาทั้งหมดมารายงานตัวที่สนามเจ ในเวลานี้ครับ ประกาศอีกครั้งนะครับนักกีฬาภูมิเซ่สนามเจ ขอให้มารายงานตัวทั้งหมดถึงคู่ที่ 99 นะครับมารายงานตัวทั้งหมดเลยครับ
มาวินลงคู่ต่อไปนะคะทุกคน กำลัง warm up อยู่ มิว ไอมิว
ได้อยู่ Court D dog court D dog ถึงคู่ที่ 45 แข่งให้จบ เพราะฉะนั้นใน court D dog นักกีฬา รายงานตัวถึงคู่ที่ 45 นะซึ่งเป็นคู่สุดท้าย court E ถึงคู่ที่ 47 จบ court E ถึงคู่ที่ 47 แข่งจบเลย นะ court F ถึงคู่ที่ 42 จบเลยภาคเช้าเลย
อะไรอ่ะ
F 42 นะครับ court G ถึงคู่ที่ 41 court G ถึงคู่ที่ 41 court F ถึงคู่ที่ 38
มั่นใจลูกมาวินมั่นใจ
F 38 และ J
มาวินสู้
จบเลย 99 court J 99 นะแข่งจบเลยนะ ผู้ตัดสินสนามเราแข่งจบอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราอาจจะมีการโยกด้วย
มาวินมั่นใจ
นะเดี๋ยวเจ้าที่จะโยกด้วย
มาวินไม่รอ แล้ววิน แล้ววินจะหมดเวลาแล้วเร็ว หัว เจ๊เร็ว เขาไม่มีอะไรเลย มาวินมั่นใจลูก
79 ครับไปเลยครับ
มาวินเตะ เตะเร็ว
ขออนุญาตนะ ท่านเจ้าของอันเดิมนะซูซูกิ9กข8177กทม พวกเรานี่แหละยังไม่ไปย้ายรถนะยังไม่ไปย้ายรถไม่อย่างนั้นแล้วเราจะลากรถท่าน เราจะลากรถของท่านไปทิ้งคลอง ถ้าไม่ไปนะถ้าไม่ไปนะอ้าว ขออนุญาตนะผู้ปกครองกลับบ้านไม่ได้เพราะเราจอดขวางเขาอยู่ฮะ
อีกวิน
ไปช่วยย้ายรถด่วนนะครับขอความเมตตากรุณาและปราณี นะ8177 9กขกรุงเทพครับไปย้ายรถด่วนเลยครับขอความเมตตาครับ
มั่นใจนะมาวินสู้ๆลูก มาวินกล้าๆเตะเลย มาวินเตะ มาวินง่ายๆลูกง่ายๆ เตะวิน มาวินแล้วไม่รอลูกไม่รอมาวินไม่รอ มาวินสู้ๆมาวิน เร็ววินเร็ว เร็ว เร็ววินเร็ว มาวินสู้ๆ เตะวิน เตะวิน ถอยวินถอย มาวินชนะนะคะเดี๋ยวรอชิงทองค่ะ